ปางสามยอดผมขึ้นมาดูหน่อย <laughs> โอ้พ่นไฟแล้ว อันนี้รอบแรกแล้ว
โอ้โห ด้วยความชำนาญในการควงไฟ ไอ้หนูมั่นใจนะไม่หล่นใส่ป้า
โอเคผมไปวาดรูปต่อแล้ว <laughs> วาดแต่รูปเพิ่งขึ้นได้ขึ้นมาดู <laughs> ครับผม โอเคครับ โอ้คนเต็มเลยครับ โอเคครับแต่ละจุดนี้มีวัดพระศรีมหาธาตุ มีปางแขกมีในวังมีบ้านพิชาเยน
มันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับถ้าเราไม่ได้ทำบุญด้วยกันมา คนแสดงมาจากพิษณุโลก
ไงถ่ายรูปไปได้นะครับไม่ห่วงห้ามครับ
คนดูมาจากภูเก็ต
โปสการ์ดผมมีอยู่แค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวพาไล่ดูวัดพระศรีมหาธาตุ
คนจัดอยู่ลพบุรีครับ
ไฟโบราณ
คนพูดมาจากอุบลครับ
บ้านพิชาเยนตาพิชาเยนไปแล้ว แล้วก็องค์พระใน
คนพูดมาจากอุบล
ในปางสามยอดครับแล้วก็ปางสามยอดเหลือแค่แผ่นเดียวแล้วก็อีกสองแผ่นครับ
สงขลา สมุทรปราการ
มีราหูกับสิงห์นะครับ
บุรีรัมย์ กรุงเทพ
ไปเร็วเหลือเกินนะปางสามยอดครับแล้วก็กำแพงเมือง
ปรบมือดังๆครับ มาเที่ยวมาชมแล้วแล้วดูความงามศิลปะการต่อสู้
แล้วก็ระบายปลายยนต์นะครับ แล้วก็จุดเปิดสเปกตีฟนะ
ศิลปะการแสดงครับ
แล้วก็ กองบินสองครับแล้วก็ท่อน้ำโบราณ โอเคครับแล้วก็องค์
มาถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับอ่าเดี๋ยวผู้แสดง
สิริกิติ์แผ่นวิเศษนะครับต้องเอาจิตวิญญาณมาคุยกันนะครับ
ผู้แสดงมาตรงกลางครับถ่ายรูปนี้เลยนะครับ
ต้องมาตีราคาเองของสมเด็จย่านะครับ
ผู้แสดงครับเชิญถ่ายรูปตรงนี้เลย
โอเคครับผมหยุดแล้ว มาวาดต่อดีกว่า เพิ่งวาดองค์เจ้าพ่อสมการเสร็จ
เอาไฟมาด้วยไฟ
โดนคุณอาบูชาไปเลย
เดี๋ยวต้องดับ
บูชาไปสระบุรีโอเคครับโน้ตหยุดแล้วโน้ตก็เพลียมากแต่สู้ตายครับอีกสองวันเท่านั้น
โอ้นี่คือ
วาดต่อแล้ว